สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วคาเรล่าเก็บแขนซ้ายที่ตกอยู่ขึ้นมาแล้วต่อเข้ากับรอยตัดแค่นั้นมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมประหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นไร้เหตุผลชะมัดแหมอย่าพูดงั้นสินี่เป็นร่างกายแสนสำคัญที่ได้รับมาจากท่านริมุรุเชียวนะจะปล่อยให้มีบาดแผลได้ไงแม้จะพูดคุยกันสบายๆแต่ทั้งสองต่างก็มองหาช่องโหว่ของอีกฝ่ายที่รอให้คาเรล่ารักษาแขนจนเสร็จเพราะคนโดเองก็มีความคิดอยู่ในเมื่อตอนนี้ปืนหลุดมือไปแล้วคนโดก็ต้องต่อสู้ด้วยดาบอย่างเดียวนี่แหละคือร่างจริงของสำนักโอโบโรซินเมแต่ในทางกลับกันก็หมายความว่าไม่มีไพ่ตายอื่นแล้วด้วยตอนนี้คนโดเอาจริงหรือก็คือคนโดพร้อมเดิมพันทุกอย่างนั่นเองเมื่อถือดาบด้วยสองมือแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีทางแพ้ศัตรูหน้าไหนคนโดใช้ unique skill นักถอดรหัสอ่านการเคลื่อนไหวของคาเรล่าการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อก็เรื่องหนึ่งแต่ยังรวมไปถึงกระแสพลังเวททั่วร่างหรือวี่แววที่เตรียมจะใช้เวทมนต์ก็สามารถอ่านออกได้หมดความสามารถนี้จะทำงานประสานกันกับ ultimate skill ซันดานฟอนจนกลายเป็นประสิทธิภาพที่เกินกว่าขอบเขตของ unique ไปมากดังนั้นจึงไม่มองพลาดเรื่องที่พลังของคาเรล่าจะเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติพลังงานมหาศาลราวกับภาพจำลองลักษณะความโหดร้ายทารุณของคาเรล่าทั้งอย่างนั้นไม่รู้ว่าถูกรวบรวมไว้ด้วยเจตนาอันยิ่งใหญ่หรืออย่างไรกระแสของมันถึงไม่ได้ปั่นป่วนเลยมีการไหลรุนแรงจนถ้าเป็นตามปกติควรจะต้องระเบิดไปแล้วและอยู่ภายใต้การควบคุมของคาเรล่าอย่างสมบูรณ์แบบไอสัตว์ประหลาดคนโดคิดกระทั่งแขนที่อุตส่าห์ตัดขาดได้ตอนนี้ยังไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยการที่กระทั่งเสื้อผ้าก็ยังซ่อมแซมไปด้วยได้แต่นึกว่าเป็นเรื่องล้อเล่นกันสิ่งที่รวบรวมพลังงานบ้าคลั่งเอาไว้ก็คือดาบภูตของอาเกล่าเพราะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่วัฏจักรของพลังก็เลยสมบูรณ์สำหรับคนโดแล้วถือเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดแต่กลับสังเกตเห็นบรรยากาศที่อันตรายยิ่งไปกว่านั้นเสียก่อนไม่น่าเชื่อว่าศูนย์กลางพลังเวทของคาเรล่าจะมีผลึกของพลังที่น่ากลัวเกิดขึ้นมาคนโดพอเดาได้ว่ามันคืออะไรเพราะตนเองก็มีอยู่ถึงได้รู้ว่านั่นคือสิ่งที่จะเห็นได้ยามเมื่อจิตใจก่อรูปร่างขึ้นมายายนี่ไม่ผิดแน่กำลังจะได้รับ ultimate skill แล้วทันทีที่มั่นใจเรื่องนั้นคนโดก็เคลื่อนไหวไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ต้องรีบกำจัดโดยเร็วเพราะตัดสินใจแบบนี้เขาจึงสวมเครื่องแบบที่เป็นหลักฐานของการเอาจริงสรุปคือจะแพ้ไม่ได้ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ต้องชนะแล้วผู้ชนะนี่แหละคือความถูกต้องระหว่างที่วิเคราะห์คาเรล่าคนโดก็เตรียมการเสร็จสิ้นที่เหลืออยู่มีแค่ดาบเล่มเดียวทุ่มพลังทั้งหมดฟันเข้าใส่คาเรล่าดีนี่ดีเลยสายตาที่ไร้ความลังเลแบบนั้นแหละเล่นเอาขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยคนโดเหวี่ยงดาบโดยไม่สนใจฟังเสียงตะโกนด้วยความยินดีของคาเรล่าแม้จะถูกดาบภูตของคาเรล่ารับเอาไว้ได้แต่พลังกุลโทของคนโดก็มหาศาลถ้าเกิดว่าดาบภูตนั้นไม่มีเจตจำนงของอาเกล่าอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะโดนฟันแตกไปในดาบเมื่อครู่แล้วก็ได้คนโดยิ่งโจมตีต่อเนื่องแก การฟันที่หนักหน่วงเฉียบคมทำเอาคาเรล่าเผลอท้วงออกมาความลับของพลานุภาพนั้นคือเจตจำนงที่อยู่ในกุนโท ultimate skill ซันดาฟอนของคนโดไม่ใช่พลังที่บรรจุลงไปในกระสุนปืนได้อย่างเดียวยามที่เจตจำนงของคนโดสถิตลงในกุนโทที่เรียกได้ว่าเป็นดวงวิญญาณของเขาต่างหากที่มันจะสำแดงพลังได้ถึงจุดสูงสุดนี่แหละคือไม้ตายของคนโดเป็นรูปลักษณ์ยามเอาจริงเมื่อคนโดเปิดฉากรุกดุเดือดคาเรล่าก็ได้แต่ตั้งรับฝ่ายเดียวคนโดตั้งใจจะจบการต่อสู้ให้ได้ก่อนที่พลังสูงสุดของคาเรล่าจะตื่นขึ้นจึงงัดวิชาทุกอย่างออกมาใช้เพื่อไล่ต้อนคาเรล่าแม้คาเรล่าจะควบคุมการอาละวาดและใช้พลังมหาศาลออกมาคนโดก็ปัดป้องได้ทั้งหมดโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าทางคนโดมีทักษะการต่อสู้สูงกว่าคาเรล่านั่นเองที่ยังสู้กันได้มาจนถึงตอนนี้ก็คงเพราะปริมาณพลังงานมหาศาลของคาเรล่าซึ่งเสริมด้วยเลเวลของอาเกล่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นคาเรล่าคงแพ้ไปนานแล้วคราวนี้การโจมตีที่มีความสามารถของอีเรเซอร์บรรจุอยู่ก็ฟันเข้าที่สีข้างซ้ายของคาเรล่าเพราะการโจมตีที่โดนเข้าที่แขนขาหลายครั้งมีผลของเนโคซิสอยู่ด้วยวงจรพลังเวทของคาเรล่าเลยพังลงซึ่งเริ่มส่งผลต่อการรวมเป็นหนึ่งของอาเกล่าและคาเรล่าแก คาเรล่าค้างพางกัดฟันจ้องคนโดคำนวณพลาดไปรู้อยู่ว่าคนโดแข็งแกร่งแต่ก็คิดว่าถ้าเอาจริงแล้วคงพอทำอะไรได้แต่ว่าคนโดไม่ใช่คู่มืออ่อนหัดแบบนั้นเป็นยอดมนุษย์ที่ต้องยืมพลังของอาเกล่ามาคาเรล่าจึงพอจะไล่ตามทันกะอีแค่มนุษย์ถึงจะลืมตาตื่นเป็นนักบุญแล้วก็เถอะแต่กลับถูกมนุษย์ไล่ต้อนเอาง่ายๆแบบนี้คาเรล่าผิดหวังในตนเองขนาดแต่มือขวาลงบนสีข้างด้านซ้ายที่ถูกฟันฉีกจนพลังเวทรั่วไหลออกมาพอจะเร่งการฟื้นฟูวงจรพลังเวทก็ปั่นป่วนเสียจนเห็นผลได้น้อยอันที่จริงบาดแผลแค่นี้ไม่ต้องสนใจก็ฟื้นฟูได้แล้วทั้งอย่างนั้นขนาดสนใจแล้วยังเป็นแบบนี้อีกคาเรล่าผู้โผงผางไม่กลัวใครยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายอย่างมากความมุ่งมั่นอันแรงกล้ามีผลต่อความแข็งแกร่งของพลังด้วยและคนโดก็เป็นคนที่ได้พลังขั้นสูงสุดมาด้วยตัวเองเมื่อเทียบกับคาเรล่าที่ใช้ชีวิตอันไร้ขีดจำกัดไปพางทำอะไรตามอำเภอใจแล้วจิตใจย่อมเทียบกันไม่ติดมาถึงตรงนี้แล้วคาเรล่าถึงได้เข้าใจพร้อมกับความเจ็บปวดที่ทำให้ร่างกายทรมานความสามารถที่ได้รับมาเปล่าๆไม่มีความหมายต้องได้มาด้วยความต้องการของตัวเองถึงจะใช้มันได้อย่างเต็มที่ในแง่ความต่างของเผ่าพันธุ์ความสามารถทางร่างกายพลังชีวิตทั้งหมดคาเรล่าล้วนเหนือกว่าเลเวลเองก็ได้อาเกล่ามาเสริมจนเทียบเคียงแต่ก็ยังเอาชนะไม่ได้ไม่เพียงเท่านั้นกำลังจะแพ้อยู่รอมร่อด้วยซ้ำขืนเป็นแบบนี้แล้วก็แพ้แน่หมายความว่าจะถูกทำลายหรอพวกเราที่แข็งแกร่งที่สุดหนึ่งในราชาเดมอนอย่างข้านี่นะเรื่องนั้นไม่มีทางยอมรับเด็ดขาดศักดิ์ศรีของคาเรล่ายอมไม่ได้ที่สำคัญคือเท่ากับว่าต้องขัดคำสั่งของเจ้านายสุดที่รักของคาเรล่าอย่างจอมาริมุรุคาเรล่าเสียขวัญเพราะถ้ากลายเป็นแบบนั้นแล้วก็เท่ากับเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงที่ต่อให้ตนตายไปล้านครั้งก็ยังชดเชยไม่ได้คาเรล่าผู้ไม่เคยกลัวอะไรกลับกลัวที่จะทำตามคำสั่งของริมุรุไม่ได้ แค่เรื่องนี้เท่านั้นที่ยอมไม่ได้เด็ดขาดคาเรล่าที่ตะโกนแบบนั้นจ้องคนโดด้วยดวงตาแดงก่ำฝืนฟื้นสภาพบาดแผลแล้วตั้งท่าคาเรล่าปรารถนาอย่างล้ำลึกและรุนแรงมากยิ่งขึ้นว่าอยากชนะชายตรงหน้าที่ผ่านมาคาเรล่าต่อสู้โดยอาศัยแต่พลังปีศาจอันเป็นที่สุดของตนแต่ว่าแบบนั้นมันไม่ได้แล้วมันใช้กับเหล่าแนวหน้าที่เรียกได้ว่าสุดยอดไม่ได้อย่างดิอาโบอย่างคนโดเข้าใจแล้วว่ามันไม่มีทางเอาชนะเหล่าคนที่พลังขั้นสุดยอดตื่นขึ้นมาแล้วได้ยิ่งกีคิมสันที่อยู่บนจุดสูงสุดยิ่งไม่ต้องพูดถึงความคิดที่จะเพิ่มพลังอย่างเดียวมันใช้ไม่ได้ถ้าแค่นั้นไม่ว่าจะกระเสือกกระสนแค่ไหนก็ได้แต่เป็นเหยื่อให้คนแข็งแกร่งพอถูกไล่ต้อนถึงตรงนี้แล้วคาเรล่าถึงเพิ่งเข้าใจว่าถ้าจะสู้กับคนเก่งจริงๆต้องเข้าใจตนเองให้มากกว่านี้และสิ่งที่จำเป็นเพื่อการนั้นก็คือเจตนารมณ์ที่แรงกล้ายิ่งกว่าสิ่งใดวินาทีนั้นคาเรล่าที่เป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตโหยหาพลังแห่งจิตใจที่เรียกได้ว่าเป็นแก่นแท้ถ้าอย่างนั้นจะช่วยนิดหน่อยแล้วกันคล้ายว่าได้ยินเสียงเช่นนั้นทันใดนั้นวินาทีต่อมาอะไรบางอย่างที่ขมุกขมัวอยู่ลึกลงไปในใจของคาเรล่าก็มีรูปร่างชัดเจนขึ้นมาคาเรล่ามุ่งความสนใจลงไปหาสิ่งนั้นสิ่งนั้นที่เกิดจากความตั้งใจความปรารถนาของคาเรล่าที่ผ่านมาเป็นเพียงพลังที่ทำได้แค่อาละวาดอยู่ในกายของตนได้แต่ข่มมันไว้ด้วยพลังควบคุมแล้วเอาออกมาใช้แต่ตอนนี้เธอยอมรับแล้วว่าพลังนั้นก็คือพลังของตนเองเช่นกันจากนั้นก็ปล่อยมันออกมาพลังขั้นสุดยอดจำเป็นต้องมีชื่อพลังของข้าเอ๋ยจะตั้งชื่อให้ก็แล้วกันจงกลายเป็นความสามารถของข้าเพื่อบรรลุหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากท่านริมุรุแล้วปลดปล่อยพลังให้ยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะชื่อของเจ้าคือ Ultimate Skill อาบัดดอนราชันแห่งมรณวินาศอาบัดดอนหมายถึงผู้ถล่มผู้ทำลายล้างและราชาแห่งนรกเป็นพลังที่เหมาะสมกับคาเรล่าผู้เป็นเมนิสลอร์ดอย่างยิ่งในที่สุดคาเรล่าก็ได้มาได้พลังอันเด็ดขาดที่จะทำลายทุกสรรพสิ่ง Ultimate Skill อาบัดดอนคือร่างจำแลงความปรารถนาของคาเรล่าเป็นความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวที่ถ้าปล่อยออกมาครั้งหนึ่งก็คงจะทำลายล้างผู้เป็นศัตรูลงได้อย่างไร้ข้อโต้แย้งคาเรล่าเพิ่งจะต้องการพลังเป็นครั้งแรกพลังที่ได้พบพานศัตรูที่แข็งแกร่งและเมื่อได้มันมาสำเร็จการต่อสู้ระหว่างคาเรล่ากับคนโดจึงมาถึงเวลาตัดสินไม่ตลกแล้วคนโดคิดอุตส่าห์ไล่ต้อนคาเรล่ามาจนเกือบจะจัดการได้อยู่แล้วแต่พลังขั้นสุดยอดกลับตื่นขึ้นมาต่อหน้าคนโดแทบจะอยากบอกว่าอย่ามาล้อกันเล่นนะด้วยซ้ำคนโดตั้งใจจะปิดชีพคาเรล่าหลายครั้งแล้วทั้งอย่างนั้นไม่ว่าจะล้มลงไปกี่ครั้งคาเรล่าก็ลุกกลับขึ้นมาใหม่ใช้รีมูฟทำลายม่านพลังแล้วป่วนวงจรพลังเวทของคาเรล่าด้วยการฟันโจมตีที่บรรจุเนโคซิสลงไปพอความเสียหายสะสมได้ที่แล้วก็ปิดฉากด้วย Eraser ทั้งที่น่าจะตัดสินกันได้แล้วทั้งอย่างนั้นคนโดที่เอาจริงแล้วก็ยังโค่นคาเรล่าไม่ได้จนปล่อยให้พลังลืมตาตื่นคนโดนึกปวดใจที่ตนพลาดไม่ไหวไม่ไหว นี่ถ้ายังเหลือจัสมินอยู่แล้วก็การเผลอคิดแบบนั้นอาจจะเป็นความอ่อนแอเล็กๆของคนโดก็ได้จัสมินเป็นไพ่ตายที่ใช้ได้แค่วันละนัดและเป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดแต่ว่าเขาเพิ่งจะใช้มันทำให้เวโรล่าอ่อนแอลงไปเมื่อครู่นี้เองการมาอดควรถึงสิ่งที่ไม่มีในการต่อสู้เดิมพันชีวิตถือเป็นการกระทำโง่เขลาที่ไม่สมกับเป็นคนโดเพราะศัตรูที่แข็งแกร่งอยู่แล้วดันได้พลังที่ไม่รู้จักมายิ่งได้รู้แบบนี้อารมณ์ก็ยิ่งมืดมนลงแต่ว่าคนโดปลุกขวัญกำลังใจขึ้นมาในเมื่อสวมเครื่องแบบแล้วก็ต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุดโดยไม่ปล่อยให้การเตรียมใจสั่นคลอนคนโดหันไปหาคาเรล่าแล้วเผลอแสดงความรู้สึกออกมาเป็นครั้งแรกพวกแกนี่ขี้โกงจังนะจะเหยียดหยามว่ามนุษย์อ่อนแอก็ไม่แปลกหรอกความแตกต่างของระดับในแง่ของเผ่าพันธุ์มันกว้างมากเสียจนยากจะกบได้มิดขนาดคนโดเองยังเผลอบ่นออกมาคาเรล่าที่ได้ยินแบบนั้นพยักหน้าด้วยความพอใจ แน่นอนสิก็พวกเราเป็นเผ่าพันธุ์สุดแกร่งนี่นาแต่ว่าเจ้าเองก็โกงไม่แพ้กันหรอกนะนี่ถือเป็นคำชมครั้งยิ่งใหญ่นับตามภาษาของคาเรล่าคาเรล่ายอมรับแล้วว่าคนโดอยู่ระดับเดียวกับพวกตนดังนั้นจึงแสดงความนับถือออกมาและเผชิญหน้าด้วยสุดกำลังคาเรล่าหันดาบเข้าหาคนโดตั้งท่าโดยไม่ประมาทในมือซ้ายและขวาใช้อาบัดดอนปล่อยพลังมหาศาลให้ไหลเวียนระหว่างคนโดและคาเรล่าเต็มไปด้วยแสงสีขาวและดำแก่นเวทมหาศาลแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานแค่คลื่นกระทบของมันก็แทบจะเป่าให้กระเด็นได้แล้วคาเรล่าตั้งสมาธิควบคุมพลังงานไว้ทั้งหมดจะแสดงทุกอย่างของข้าให้เจ้าได้เห็นเองเกรงใจจังเลยแฮะ ฮึอย่าพูดอะไรแบบนั้นสิเพราะยอมรับเจ้านี่แหละถึงได้จะแสดงมหาเวทของข้าให้ดูพอได้ยินแบบนั้นคนโดก็สังหรณ์ไม่ดีปีศาจอย่างคาเรล่าไม่สนใจความสะดวกของมนุษย์หรอกจอมมารเลออนเองก็เคยลำบากเพราะเรื่องนี้มาแล้วแต่ตอนนั้นคาเรล่าแค่เล่นไม่ได้เอาจริงแม้จะยิ่งทำให้แพ้ทางเข้าไปใหญ่แต่สำหรับคนโดที่ต้องมารับมือคาเรล่าตอนเอาจริงแล้วคงอยากพูดว่าเลออนยังจะดีกว่าในบรรดา Devil Lord ทั้ง4รวมดิอาโบคาเรล่าในตอนนี้มีปริมาณพลังงานมากที่สุดที่ผ่านมาควบคุมได้ไม่สมบูรณ์ก็จริงแต่พอได้อาบัดดอนมาจุดอ่อนนี้ก็หายไปถ้าเป็นคาเรล่าในตอนนี้แล้วก็สามารถควบคุมเวทมนต์ได้ถึงขั้นเทียบเท่าเวลกินด้วยซ้ำจะทำลายเจ้าเองหายไปซะ Abyss Annihilation คลื่นทำลายล้างโหดสลายแห่งจุดจบเวทมนต์ขั้นสุดยอดที่เหนือยิ่งกว่า Gravity Collapse เวทมนต์โจมตีทรงพลังที่แข็งแกร่งที่สุดตามอุดมคติของคาเรล่ามันเป็นเวทมนต์ที่อสสารอันถูกเรียกมาจากก้นบึ้งของนรกมายังสนามพลังทำลายแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดกระแสพลังงานมหาศาลเหนือจินตนาการการควบคุมพลังงานนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่กระทั่งการระบุทิศทางก็ยังเป็นงานที่ยากมากอย่างที่ไม่ต้องพูดถึงอันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เวทมนต์ที่ควรเอามาใช้บนดาวเคราะห์แต่คาเรล่าก็ปล่อยออกมาโดยไม่ลังเลถ้าควบคุมผิดไปก้าวหนึ่งเวทมนต์นี้จะทำให้ดาวทั้งดวงหายไปเลยสมัยฝึกใช้ในภพมืดก็ไม่เคยทำสำเร็จมาก่อนเลยเพิ่งจะเอามาใช้ในโลกวัตถุเป็นครั้งแรกสรุปคือเป็นการเอาเวทมนต์ที่ไม่เคยทำสำเร็จมาก่อนมาใช้โดยไม่ลังเลนั่นเองนี่ถ้าพวกเทสทารอซ่าอยู่ด้วยคงหาทางห้ามคาเรล่าไปแล้วแต่ว่าที่นี่ไม่มีใครห้ามคาเรล่าได้แม้จะมีอาเกล่าอยู่แต่การบอกให้ไปห้ามคาเรล่าซะก็โหดร้ายเกินไป กลับกันคนที่กลัวที่สุดไม่ใช่คนโดหรอกแต่เป็นอาเกล่าที่รู้จักความเลวร้ายของเวทมนต์นี้ดีไม่ผิดแน่ส่วนคนโดนั้นแค่เห็นการเตรียมตัวของคาเรล่าก็รับรู้ได้ถึงอันตรายแล้วใช้สันดานฟันออกไปก่อนที่จะได้ยินคำประกาศนั้นแล้วการตัดสินใจตามสถานการณ์อย่างรวดเร็วนี่แหละที่เป็นจุดแข็งในแบบของคนโดแต่ว่าศัตรูคราวนี้ร้ายกาจเกินไป Abyss Annihilation คือมหาเวทสูงสุดที่เกิดจากพลังเวทอันถึงขั้นไร้เหตุผลของคาเรล่าขอบเขตของมันกินวงกว้างถ้าที่นี่ไม่ใช่ต่างภพแล้วก็ไม่รู้จะเกิดความเสียหายขนาดไหนหากพลาดขึ้นมากระทั่งต่างภพนี้ได้พังทลายแน่คนโดประเมินถ้าเป็นแบบนั้นวัตถุที่อยู่บนรัศมีเวทมนต์นี้ซึ่งมีคนโดเป็นเป้าหมายก็คงจะถูกทำลายล้างจนหมดเขามองออกอย่างทะลุปรุโปร่งแล้วในกรณีที่ต่างภพถูกทำลายกระทั่งจักรพรรดิลูโดล่าอาจได้รับผลกระทบไปด้วยแม้ว่าการป้องกันของจักรพรรดิลูโดล่าจะเพียบพร้อมแต่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นและไม่ใช่แค่นั้นคนโดสังเกตเห็นเรื่องที่อันตรายยิ่งกว่านั้นดูจากท่าของคาเรล่าแล้วกระทั่งเวทมนต์อันตรายแบบนั้นก็น่าจะเป็นแค่เหยื่อล่อต่อให้หลบมันไปได้หลังจากนั้นคงอาศัยการฟันของดาบภูตที่เป็นของจริงตามลงมาแน่ถ้าทำแบบนั้นก็จะไม่สามารถรับมือได้ไม่มีวิธีรอดอื่นใดนอกจากฝ่าตรงนี้ไปให้ได้ด้วยทุกสิ่งโดยไม่มีเสียดายคนโดเตรียมใจเก็บดาบคู่ใจไปข้างเอวแล้วรอเวลาจากนั้นก็ขยับพร้อมกับที่เวทมนต์ของคาเรล่าทำงานและก็ขอจบตอนที่319เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ